มันเป็นขี้หูไง ลงน้ำหนักนิดนึงนะคะ เจ็บบอกนะ ที่คันนี้มันคันข้างในหรือว่าคันข้างนอกคะ
ไม่
อืมคันข้างในแถวบริเวณนี้เลยนะ
ใช่
เขาต้องแบบกดๆมันแน่เลยอะเช็ดแล้วกดเลยนะ อืมไม่แข็งเลย หนูหยอดน้ำยาละลายขี้หูช่วยนิดนึงมันจะได้ไม่เจ็บ เดี๋ยวรอให้เขาละลายนิดนึง ไม่ค่อยละลายเลย เหนียวมาก แล้ว เช็ดน้ำเกลือนิดนึง